อ๋อ เอวาตัวน้อยลูกสาวคนสวยของแม่ จงมาหาแม่ เอวา ใช่ลูกหรือเปล่า โอ้ แม่คิดถึงลูกเหลือเกิน อะไรนะ พลังของฉันกำลังจะหายไป
โรส มิแรนดา
น่าสนใจ ร่างกายของแกไม่ธรรมดาเลย
ส่งโรสมา เดี๋ยวนี้
แกจะได้เห็นฉันจะฆ่าแกเมื่อไหร่ก็ได้ทุกๆ
แย่งเธอมาเร็ว
ปล่อยสิ
ฉันรอช่วงเวลานี้มาทั้งชีวิต แกคิดว่าจะพรากมันไปจากฉันนั่นเหรอ ฉันจะเอาสิ่งที่เป็นของฉัน ปรารถนาของฉันจะเป็นจริง
ไม่
โรสจะเป็นของฉัน
อะไรกันวะเนี่ย
แกทำหน้าที่แก ไอ้คนอวดดี นี่คือวาระสุดท้ายของแกอีธานวินเทอร์ส แกจะได้ตายจริงๆเสียที ลูกของฉัน เอวาของฉัน
โรส ไม่ไม่เป็นไรนะลูก ไม่เป็นไรแล้ว
อีธาน อีธาน ไม่เอาหน้าอีธาน เร็วเข้าอีธานตื่นสิ โอ้ไม่
คริส
อีธาน นายทำได้แล้วมันจบแล้ว
ฉันว่าเราต้องจากกันแล้วล่ะ
อีธาน เราต้องไปแล้ว อ้า ไปต่อเรื่อยๆอีธาน มันมีระเบิดอยู่ข้างในและแรงพอจะระเบิดทั้งหมู่บ้าน ดูนี่สิ เราต้องรีบไปให้ไกลก่อนที่ฉันจะกดปุ่ม ให้ตายสิ มีอารอนายอยู่นะ เธอยังไม่ตายได้ยินไหม ยังไม่ตาย
มีอาเหรอ ผมขอโทษนะ ผมรักคุณ ดูแลโรสให้ปลอดภัย
เฮ้เฮ้ เฮ้ย นายไปบอกเธอเองสิ เร็วเข้าอีกไม่ไกลแล้ว
ช่วยปกป้องเธอ สอนให้เธอเข้มแข็ง
ให้ตายสิ
ลาก่อนโรสแมรี่
อีธาน
โรส
ไป ไปขึ้นบินเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวสิ อีธานล่ะ
ไปเร็วเข้าเราต้องไปให้ห่างจากระเบิด
ไม่ เราไปไม่ได้นะถ้าไม่มีสามีฉัน
เมียนั่งลงแล้วรัดเข็มขัด
บอกฉันมาก่อนว่าอีธานอยู่ที่ไหน ฉันรู้ว่าเขาไม่มีวันทิ้งเราแน่ บอกมาว่าเกิดอะไรขึ้นเขา นั่นอะไรนะ
ผมบอกให้คุณนั่งไง
ไม่นะ เขาอยู่ไหน คริส คุณทำอะไรลงไป
เขาตายแล้ว ผมพยายามแล้ว เขายอมอยู่เพื่อเราหนีมาได้ ผมเสียใจ
หัวหน้า คุณต้องมาดูนี่ บี เอส เอ เอ ไม่ได้ส่งทหารมา นี่มันอาวุธชีวภาพ
มันคิดบ้าอะไรกันอยู่
ขอคำสั่งครับหัวหน้า
ไปรับสมาชิกที่เหลือ ตั้งเส้นทางไปศูนย์บัญชาการ บี เอส เอ เอ ยุโรป ต้องมีคนชดใช้